สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยเนาะ วันนี้แอดก็มีแนวทาง อ่า ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลกันนะคะ ว่าวันที่ สิบสอง มากี่คู่เนาะ อ่าวันที่ สิบสอง นะคะ นอยเฉพาะกิจออก ห้า แปด สี่ นะคะ อ่ะแปดสี่ ตารางตัวเด่นมานะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวเจาะแอดไม่มีเนาะ อันนี้เข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง เจ็ดหนึ่ง เนาะ เจ็ดหนึ่ง ตารางมานะคะ ไปเข้าตาราง ส่วนพิเศษนะคะ สาม สี่ หนึ่ง อ่ะแอดหลุดไปเนาะ สี่หนึ่ง ก็มาตารางเช่นกันนะคะ ส่วนล่าง สี่ห้า นะคะ แอดก็หลุดไปนะคะ ส่วนน้อยๆปกติ เก้า เจ็ด ศูนย์ อ่ะเก้ามา เจ็ดมา ศูนย์มา เจ็ดศูนย์ มาตัวที่แอดเน้นนะคะ แล้วก็สามตัวแตกด้วยเนาะ ส่วนล่าง ห้าหก นะคะ แอดมี หกห้า มาในตัวกลับในชุดกันนะคะ ส่วนในน้อย วี ไอ พี สามหนึ่งหก อ่าแล้วก็ สองศูนย์ เนาะ หนึ่งหก มาในตารางนะคะ ส่วน สองศูนย์ แอดหลุดไปเนาะ พี่น้องจ๋า ศูนย์สอง แอดหลุดไปนะคะ ก็ อ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อหน่วยเนาะตัวเจาะแอดเข้าไปสองคู่นอกนั้นมาตารางหมดเลยนะคะ อ่ะไปกันต่อของวันที่ สิบสาม นะคะ อ่ะก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อ่ะมาดูตารางตัวเด่นกันนะคะ ว่าวันนี้ มีตัวไหนกันบ้างเนาะ ตารางตัวเด่นแอดก็จะมีห้านะคะ แปด เจ็ด สอง สี่ หก นะคะ หกหรือเก้าเนาะ ทีนี้มาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ ตัวที่แอดจับคู่ก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าเก้านะคะทีนี้เรามาดูในชุดกันเนาะ ว่าแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับในชุดกันก็จะมีเจ็ดสอง หนึ่งสอง หกสี่นะคะ สองสี่เนาะอ่ะมาดูกันนะคะว่าแอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมีแปดสองเนาะ แปดหกหรือ แปดเก้านะคะ ส่วนในหลักห้านะคะพี่น้องจ๋า ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสามนะคะส่วนในชุดกันเนาะก็คือ เจ็ดสอง สองสี่นะคะะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะรวมทั้งสี่นอยเนาะเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่ยังไม่รู้นะคะรวมทั้งสี่นอยลุ้นได้สี่นอยเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาตามนี้ได้เนาะในกลุ่มก็จะมีแนวทางหุ้นให้ด้วยเนาะนอกจากนอยไทยลาวแล้วก็จะมีหุ้นนะคะ อ่าแอดก็จะคัดให้นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวให้ดูของวันนี้นะคะ ของวันนี้ก็มานะคะแนวทาง หวยลาว แนวทางหวยลาวเข้าไปตัวที่เน้นด้วยเนาะแอดก็จะจับสามตัวให้ในนี้นะคะพี่น้องจ๋า อ่า สนใจติดต่อมาได้นะคะ อ่าก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ